สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 8 เมษายนแล้วนะคะโอ้โหเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วก็ใกล้จะวันหยุดยาวแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนของ ดัชนีกันทั้งตัว DE40 แล้วก็ตัว US 100นะคะจากเมื่อวันศุกร์เนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัว DE40 กันก่อนนะคะ DE40 เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะเราก็มีแผนทั้งรอ buy นะคะรอย่อ buy ตรงนี้ก็คือราคาเนี่ย ไม่ยอมลงมานะคะแล้วก็มีรอ sell ข้างบนด้วยนี่จะเห็นว่าราคาเนี่ยติดอยู่ที่ supply ตรงนี้นะคะที่ตีกรอบไว้ยังไม่ไปไหนนะคะแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้นอกจาก supply เนาะจะมีแนวรับแนวต้านตรงนี้ด้วยนะคะทำให้ราคาเนี่ยมาติดมาเด้งอยู่นะคะยังไม่สามารถที่จะชนะขึ้นไปได้ นะคะแล้วก็ไม่กลับลงมาด้วยนะคะก็คือติดอยู่ที่แนวรับกรอบนี้เช่นเดียวกัน นะคะไม่ยอมกลับลงมาหาจุดที่เรารอนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะสามารถเทรดยังไงได้บ้างนะคะ มาดูที่ time frame week กันก่อนเนาะ week ที่ผ่านมานะคะปิดแดงนะคะก็คือราคาเนี่ยมีแรงขายเยอะนะหลังจากที่ไป test all time high ชุดใหม่มานะคะแล้วก็มีโอกาสนะที่ week นี้อาจจะย่อได้นะคะย่อได้ถึงไหนนะคะจุดแรกก็คือจุดนี้ก่อนเลยเป็น demand zone ที่ ของ week นะคะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะย่อมาเพื่อขึ้นต่อได้เนาะ ทีนี้มาดู day กันบ้างนะคะ time frame day นะคะเมื่อวันศุกร์ก็ปิดแดงเช่นเดียวกันนะแต่จะเห็นว่ามีไส้ยาวนะคะคือตรงนี้ก็มีแรงซื้อแหละต่อสู้กันอยู่นะคะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะปิดเขียวได้มีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาหาตรงโซนที่เรารออยู่นะคะก็คือแถว 18300 ของเราเนี่ยแหละนะมีโอกาสที่จะลงมาซึ่งตรงนี้เราก็ยังรอได้นะคะถือว่าราคายังไม่ได้มาใช้เนาะก็มีโอกาสที่จะลงมาใช้ตรงนี้นะคะ ซึ่งแน่นอน time frame day ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เนาะ มาดู 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนเทรนนะคะเริ่มทำเป็นขาลงมานะคะก็แต่ว่าตรงนี้เป็น demand ของ time frame ที่ใหญ่กว่านะทำให้ตรงนี้เรายังสามารถที่จะรอ buy ได้นะคะแล้วก็ถ้าเรามาดูดีๆตรงนี้นะคะก็จะมีโซนของ 4 ชั่วโมงซ้อนอยู่ด้วยซึ่งตรงนี้สวยมากนะคะก็ยังรอได้อยู่เนาะ แล้วก็ 4 ชั่วโมงก็จะมี supply ตรงนี้นะคะที่เราจะรอ sell กันก็ยังรอเหมือนเดิมเลยเพราะว่าราคายังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้ นะคะทีนี้มาดู 1 ชั่วโมงกัน1 ชั่วโมงตรงนี้นะคะหลังจากที่เขาไม่หลุดเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาพยายามที่จะยกตัวเองขึ้นมานะคะยก low แต่ยังไม่ยก high นะซึ่งถ้าเกิดเขาสามารถยก high นะชนะนะคะตรงนี้ได้ปุ๊บชนะ supply ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเขาสร้างโซนสวยๆไว้ด้วยนะตรงนี้มองว่าเราสามารถที่จะพิจารณาย่อ buy ได้นะคะอาจจะเป็นการ buy สั้นๆเพื่อไป sell ข้างบนแทนนะคะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่ก้ำกึ่งเนาะว่าราคาเนี่ยจะกลับตัวหรือเปล่านะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเทรดตามสิ่งที่เห็นนะถ้าเกิดราคาเนี่ยสามารถที่จะ สร้างนะคะ trend line ยกตัวเองขึ้นได้ใหม่ทำโครงสร้างของขาขึ้นได้ใหม่นะคะ เราก็สามารถที่จะพิจารณา buy ได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้สำหรับตัว DE ของเรานะคะ รอดูนะ ถ้าชนะแบบนี้นะคะ เราจะ follow buy ไป แต่ถ้าเกิดไม่ชนะล่ะนะคะ ถ้าไม่ชนะแน่นอนก็ยังคงรอ buy อยู่ที่เดิมของเราตรงนี้นะคะหรือถ้าเกิดใครจะรอ confirm นะ ถ้ามี QM นะใน time frame M15 M30 แบบนี้นะคะ สามารถที่จะ buy ได้เลยเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับข้างบนนะคะสำหรับโซน 4 ชั่วโมงเนี่ย นอกจาก supply เนี่ย จริงๆ มี QM sell ด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยราคาเสียเทรนลงมาเนาะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าตามหลักนะเป็น QM ที่ยังสวนเทรนอยู่นะคะ แล้วก็กรอบค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าเกิดใครจะ sell QM จริงๆเนี่ยแนะนำว่าจะต้องมีชุดความรู้ในการ confirm ตรงนี้นะคะ แต่มันจะไม่ได้ตีไว้ให้แล้วกันนะคะ มองว่ารอที่โซนสวยกว่านะคะ เนื่องจากเขาหนึ่งก็คือสวนเทรนนะคะ แล้วก็ ไม่ได้มีโซน control ตรงนี้นะคะ โอเค ถ้าเกิดใครเป็นเด็ก PTS จะรู้ดีนะว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ครบ checklist เท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ ก็คือ DE รอประมาณนี้นะคะ ยังรอเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือถ้าเกิดเขาสร้างเนี่ย pattern ในการตีขึ้นนะคะ กลับมาเป็นขาขึ้นแบบนี้ก็รอย่อ buy ได้นะคะ โอเค มาดู US 100กันบ้าง US 100นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ เราก็จะรอตรงนี้ไม่เกิดขึ้นนะคะ ราคาไม่ได้ทุบลงมานะคะ เราก็จะมีรอ buy ที่โซนตรงนี้แหละ นี่ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมาแตะนะคะ ทุกคนทิ้งไส้ตรงนี้เห็นไหม โอ้โห มาแตะจุด buy ของเราแบบเป๊ะมากนะคะ ก็คือภาพที่รอตรงนี้มันยู่ไปแล้วนะคะ ก็คือเราจะรอให้เกิด QM buy แบบนี้นะคะ เพื่อจะรอ buy ขึ้นไป ปรากฏว่าน้องอาจจะไม่ได้ทำเป็น QM ที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต นะคะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง โอเค อาจจะไม่ได้ทำเป็น QM ที่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมีการสะบัดมารับในช่วงที่จังหวะอาจจะเปิดตลาดนะคะ หรือว่ามีข่าวเนี่ยสะบัดมารับนะคะ แล้วก็ไปไม่เป็นไร ดังนั้นถ้าเกิดใครรอ confirm หน้างานเนี่ยอาจจะไม่ได้ของไป ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร นะคะ แต่ว่าจุดที่เรารอเนี่ยเป๊ะมาก time frame week นะคะ week ที่ผ่านมาเนี่ยปิดเป็นสีแดงนะคะ ก็คือ แท่งนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่า ปิดแดงนะคะก็คือราคาเนี่ยต่ำลงต่อเนื่องมาจาก2 week ก่อนหน้าเนาะแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้นะคะที่เขามีแบบ demand zone แล้วก็มีแนวรับด้วยเนี่ยแรงซื้อเข้านะคะทำให้เขาเนี่ยพยายามจะปิดรูดไส้นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูกันนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถชนะแบบ แรงขายตรงข้างบนนี้ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะย่อต่อเช่นเดียวกันนะคะ มาดู time frame day กันบ้าง time frame day นะ อย่างที่แวมบอกว่าตรงนี้จริงๆเป็น demand ที่มีความสำคัญมากนะคะ เป็นจุดที่ส่งราคาไปทำ high ล่าสุดเนี่ย ตรงนี้สามารถพิจารณา buy ได้เนาะ แล้วก็ราคาขึ้นจริงๆนะ สวยมากเลยนะคะ ก็จากจุดเนี้ยที่ขึ้นไปเนี่ยโห น่าจะ RR มากกว่า 2 แล้วนะคะ น่าจะ 3 ด้วยซ้ำเนาะ นี่แถวๆนี้นะคะ R3 ด้วยนะคะ สวยมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่าเราจะมีจังหวะในการหาจังหวะ buy ต่อไหมนะคะ มาดู 4 ชั่วโมงกัน4 ชั่วโมงแน่นอนราคาเป็นขาลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ระยะที่ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาถึง supply นี้ที่เรารอกันเนาะ โอ้โหอันนี้ imbalance ใหญ่มากนะคะ ก็ถ้าขึ้นมานะคะ เราสามารถหาจังหวะในการพิจารณา sell ได้นะคะ ก็แต่มองว่าเป็นการ sell สั้นๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่าลืมนะ เมื่อกี้จุดที่ดันราคาขึ้นมาก็คือ time frame day นั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะย่อและขึ้นต่อได้เนาะ ฉะนั้นตรงนี้มอง sell ได้นะคะ sell สั้นๆเนาะแถว 18500 นะคะตรงนี้พอ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้มีการสร้าง demand หรือว่าสร้าง pattern ให้เรา buy ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะขยับไปที่ 1 ชั่วโมงกัน 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ราคาเนี่ยก็พยายามที่จะยกตัวขึ้นมานะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถตีขึ้นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นเนาะ คือตรงนี้มันจะเป็น ไส้ที่มันไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ เนี่ยจะเห็นว่าเหมือนพยายามจะยกตัวขึ้นมา แต่ว่านี่ก็ทำ low ต่ำลงเนาะทำให้ตรงนี้ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าจะให้ชัดเจนเนี่ยจะต้องรออีก1หัวนะคะ ซึ่งอาจจะมาถึงกรอบตรงนี้พอดี นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ตรงนี้มองว่าใน time frame เล็กนี้น่าจะมี pattern หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแบมขออนุญาตไปดู โอ้โห มันอาจจะค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะ ตอนแรกแบมจะมองหาQM ให้กับทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับUS 100 ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดภาพยังไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ เราจะรอให้เขาสร้าง pattern ที่ชัดเจนก็คือ 1 ก็คือราคาเนี่ย ยก low ยก high ขึ้นไปนะคะ แบบนี้แต่ยังไม่ถึง supply นี้นะ เราก็จะรอย่อ buy ขึ้นไป นะคะ กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดราคานะคะ sideway ตอนนี้นะคะ พักตัวอยู่แล้วไม่หลุดนะ อาจจะพักตัวอยู่นะคะ แล้วทำภาพแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น QM buy แบบนี้ เราก็จะรอย่อ buy ขึ้นไปหา supply zone ข้างบน นะคะ ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราย่อยมาดูเนี่ย 30 นาทีเนี่ยก็จริงๆมีแอบสร้างโซนไว้บ้างนะคะ เป็นโซนที่ ก็โอเคนะคะ มีผลงานเนาะแถวๆนี้ ก็เนี่ยเราอาจจะไป drop ดูโซน แต่ว่าเป็นโซนเล็กนะคะ โซนในรายนาที ซึ่งอันเนี้ยแบมก็แนะนำว่าถ้าใครเทรดในรายนาทีเนาะก็ให้มีการมอนิเตอร์กันดีๆ อาจจะเป็นการเทรดสั้นๆนะคะ ประมาณนี้ ถ้าสำหรับโซนใหญ่ 1 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นโซนชัดเจนเท่าไหร่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ US 100สำหรับ US 100เนี่ย เนื่องจาก time frame day ดันมานะ เรายังหาจังหวะ follow buy ได้ เนี่ย ตรงนี้ยังมีระยะให้เราเทรดนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะพักตัวแหละ แล้วก็ดันตัวขึ้นไปหา supply ข้างบนนะคะ ถ้ามี pattern สวยๆ ให้เรา buy ได้ ก็ buy ขึ้นไปข้างบนได้ แล้วพอขึ้นไปข้างบนนะ ถ้าเกิดใครมีชุดความรู้ในการเทรดสั้นนะคะ หรือว่า ในการ confirm เนี่ยตรงนี้สามารถพิจารณา sell ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแน่นอนภาพที่คุ้นเคยและมีประสิทธิภาพก็คือ QM Sell นั่นเองก็สามารถที่จะรอได้เช่นเดียวกัน นะคะ วันนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับทั้ง DE และ US 100 ของเราวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ